อ่าสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ ช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับสมาชิกนะก่อนอื่นผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกนะครับที่ติดตามชุดสรุปช่องแอดทร นักคำนวณนะครับ หลุดฮะหลุดกระจุยกระจายเลยงวดที่ผ่านมาหวยสัญจร ที่จังหวัดเชียงใหม่นะไม่เข้าสักตัวเลยนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยใครที่ติดตามนะครับชุดสรุปไม่เข้านะฮะแต่ก็มีบางสูตรมี สองสาม สูตรที่เข้า สูตรนี้ นะครับสมาชิกขอมาเดี๋ยวผมทำลงให้เลยนะครับมีสูตรนี้ที่เข้านะ ผมบอกอยู่งวดที่ผ่านมามันเข้าสามแปดล่างงวดนี้มาล่างอีกฮะ มาล่างอีกล่างออกหกหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเป็นสูตรคู่สูตรสองตัวบนเป็นโต๊ดนะครับ แต่มันดันลงล่างสองงวดแล้วนะครับงวดที่จะถึงนี้เดี๋ยวมาทำลงให้นะครับเอาทำสูตรนี้ลงให้ นะประจำ เป็นคลิปแรกเลยหลังจากที่หวยออกนะครับใครรอสูตรนี้อยู่ก็ เข้ามารับชมกันได้ครับก็ปรับเป็นสูตรคู่ชุดนะครับมาได้บนล่างก็แล้วกันนะสมาชิกอันนี้กระดาษหมดนะครับ ผมเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้ตามนี้เลยเป็นปรับเป็นสูตรคู่ชุดมาได้บนล่างนะครับ หัวกระดาษ แผ่นเก่ามันจะเป็นสูตรสองตัวบนโต๊ดนะครับ ก็เป็นสูตรเดียวกันกับกระดาษแผ่นนี้นะครับสอง อ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่ผม จะได้ทำสูตรดีๆ ทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยไอ้ มาฟังคำเตือนนะคำเตือนครับ คำเตือนทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทุกๆข้อมูลนะครับผมลงให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สมาชิก วิเคราะห์พิจารณาเองเด้อ ทุกสูตรที่ผมนำลงมาให้ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น นะครับ <coughs> โทษทีฮะ ชอบสูตรค่อยจัดไปฮะอันนี้กระดาษแผ่นเก่านะครับเดี๋ยวมาดู นะครับกระดาษแผ่นใหม่ย้อนให้ดูสักสี่งวดนะครับ โทษทีฮะ ขันขอ เป็นสูตรคู่ชุดนะบนล่างก็แล้วกันนะครับ มาดูกระดาษแผ่นใหม่ให้นะครับใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้นะครับเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่ให้อ่ะ ลองดูสักสี่งวดงวดแรกครับ เปลี่ยนสูตรคู่ชุดมาได้บนล่างนะครับงวดแรกสูตรที่หนึ่งได้หนึ่งกับสองสูตรที่สองได้หกกับเจ็ดจับคู่ได้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองหกสองเจ็ดนะครับผลออกเก้าหกสอง ก็เข้าคู่ชุดนี้ฮะหกสอง ที่ งวดแรกบนฮะออกตัวกลับ งวดที่หนึ่ง งวดที่สองฮะ สูตรที่หนึ่งได้สามกับสี่สูตรที่สองได้ศูนย์กับหนึ่ง จับคู่ฮะได้สามศูนย์สามหนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งผลออกศูนย์สี่สี่ ก็มาเข้าคู่นี้ งวดนี้เข้าคู่โต๊ดที่ อ่าเป็นร้อยกับ ร้อยกับ กับสิบอ่าร้อยกับสิบ ร้อยกับสิบแล้วก็ร้อยกับหน่วยก็มาได้เหมือนกันนะครับ อ่ะถูกเป็นงวดที่สอง เอามาต่อกันงวดที่ สามนะฮะสูตรคู่ชุดมาได้บนล่างนะตามต่อเป็นสูตรเก่า ประจำสูตรนี้ผมลงให้ในช่องแอดทรนักคำนวณนี้นะฮะใครที่ติดตาม ช่องแอดทรนักคำนวณเห็นแน่นอนแล้วก็มีสมาชิกขอมาเยอะนะครับ งวดที่สามมาสูตรที่หนึ่งได้แปดกับเก้าสูตรที่สองได้สามกับสี่จับคู่ได้แปดสามแปดสี่เก้าสามเก้าสี่ผลออกสามแปด งวดนี้ลงล่างนะครับสามแปดแปดสาม อ่ะวันนี้ออกตัวนี้ ชุดนี้ อันนี้ออกตัวกลับนะครับ ล่าง นะครับออกตัวกลับล่าง ล่าง งวดต่อมาฮะงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา อ่ะสมาชิกท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาครับที่เพิ่งเข้ามานะครับ บางท่านอาจจะบอกไม่เคยเห็นนะครับถ้าติดตามช่องแอดทอน นะครับ นักคำนวณนี้เห็นแน่นอนสูตรนี้เป็นกระดาษไออันนี้ผมเขียนกระดาษแผ่นใหม่ให้นะครับนี่กระดาษแผ่นเก่านะครับตามนี้เลย นะครับ นี่กระดาษแผ่นเก่า งวดที่ผ่านมานี่ลงล่างนะครับ ลงจริงให้งวดแรกก็คืองวดนี้ งวดประจำวันที่สิบหกนะครับ สิบหก ทับ สิบเอ็ดทับหกเจ็ดนะลงให้งวดแรกสูตรนี้ งวดที่ผ่านมานี่ลงให้งวดที่สองงวดประจำวันที่ หนึ่ง ทับสิบสองทับหกเจ็ด งวดที่ผ่านมาสูตรที่หนึ่งได้ห้า กับหกสูตรที่สองได้หนึ่งกับสอง นะ <coughs> สูตรแรก สี่ชุด ตามนี้เลยนะ อันนี้ลงให้งวดแรกนะนี่ลงให้งวดแรกมาล่าง อ่ะงวดที่ผ่านมานี้ลงให้งวดที่สองนะจับคู่ได้ห้าหนึ่งห้าสองหกหนึ่งหกสองอ่ะ มาล่างอีกฮะงวดนี้ผลออก นะครับหกหนึ่งนะผลออกหกหนึ่ง วันนี้ตรงฮะล่าง มาล่างมาล่าง ครับ <coughs> งวดที่สอง ล่างหกหนึ่ง ชุดนี้ คนที่ผ่านมาได้สี่ชุด ครับมาที่หกหนึ่งล่างตรงนะครับ ก็ปรับเป็นสูตร นะมาได้บนล่างนะครับจับคู่ชุด เอางวดที่จัดถึงนี้ได้เลขตัวไหน เดี๋ยวไปดูกันนะนี่ครับวิธีทำ นี่ง่ายๆเลย นะครับ วิธีทำนะสูตรที่หนึ่ง มาได้บนล่างนะอันนี้สูตรที่สอง มาได้บนล่างจับคู่ สูตรที่หนึ่งวิธีทำฮะ นำหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกสิบล่างหนึ่งครั้ง อ่ะบวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่ เอาบวกกันดูฮะ สามบวกหกลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ ครับลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะตำแหน่งแรก ศูนย์บวกเพิ่มเป็นหนึ่งอ่ะก็ได้หนึ่งหนึ่งนะฮะสูตรที่หนึ่งได้ศูนย์กับหนึ่งอ่ะ พิจารณาฮะศูนย์กับหนึ่ง นะครับ เอามาต่อกันกับสูตรที่สองนะครับสูตรที่สอง วิธีทำฮะ นำร้อยบนหนึ่งครั้ง บวกหน่วยล่างหนึ่งครั้งอ่ะบวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่ นะครับเอาบวกกันดูแปดบวกหนึ่ง ลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ฮะลงท้ายเลขศูนย์อ่ะ งวดนี้อาจได้เลข ชนกันนะที่ศูนย์กับหนึ่งอ่ะ ไม่เคยชนกันสักที <coughs> อันนี้เป็นกระดาษแผ่นเก่านะครับ สูตร สองตัวบนล่างสูตรเป็นเป็นสูตรคู่โต๊ดนะครับในกระดาษแผ่นเก่า อ่ะเดี๋ยวเขียนใส่กระดาษแผ่นเก่าให้ก่อน นะบางท่านอาจจะงวดนี้ มาล่างอีกนะครับหกหนึ่ง นะครับ ที่ผ่านมาก็มาล่างลงล่างนะครับลงล่าง นี่กระดาษแผ่นเก่า ถูกฮะ บนล่าง ที่มาที่ หกหนึ่งนะครับมาที่หกหนึ่ง งวดที่ผ่านมาครับล่าง อันนี้กระดาษแผ่นเก่ามันนะครับหมดหน้ากระดาษและอันนี้ผมเขียนกระดาษแผ่นใหม่ให้ตามนี้เลย สูตรวิธีคิดก็ตามนี้ นะครับ <coughs> อ่ะ งวดนี้สูตร ชนกันทั้งสองสูตรเลยฉะนั้นผมคิดว่ามันน่าจะมา อ่ามันชนกันที่ศูนย์กับหนึ่ง คิดว่ามันน่าจะมา ตำแหน่งไหนตำแหน่งหนึ่งแค่นั้นเองนะฮะ สูตรที่หนึ่งศูนย์กับหนึ่งฮะสูตรที่สองก็ศูนย์กับหนึ่งนะฮะมันชนกันที่ ระหว่างศูนย์กับหนึ่งเนี่ยตัวไหนจะมาสมาชิกนะพิจารณาเอาก็แล้วกัน นะครับ จับคู่ ถ้าจับคู่ก็ศูนย์ ศูนย์ฮะ ศูนย์ หนึ่งนะครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ก็ได้ตามนี้เลยตัวเลข ไม่สวยเลยนะงวดนี้นะ ก็พิจารณาเอาก็แล้วกันผมว่า มันน่าจะมาตัวหนึ่งแต่ผมชอบเลขศูนย์นะ งวดที่ผ่านมาผมชอบเลขศูนย์ไม่มาเลยงวดนี้ผมชอบเลขศูนย์อีกจะมาหรือเปล่าอ่ะพิจารณาเอามาได้บนล่างนะครับงวดประจำวันที่ ครับสิบหกทับสิบสองทับหกเจ็ดรอลุ้นกันนะครับ สี่ชุด นะบนล่างสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม นะครับขอบคุณครับ